สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เฮ็ดงานมื้อที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อนี้มื้อหยุดค่ะ พอดีตรุษจีนหยุดพิเศษเนาะค่ะรัฐบาลหยุดให้ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งคักๆเลยค่ะมื้อนี้ กำลังมาฮอดค่ะ พอดีมาทันเพิ่นอ่า บุกผานสามค่ะ บุกผานสามใบยี่สิบหกกันค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะครบแก๊งคือเก่าค่ะสี่คันสามรุ่นสามค่ายค่ะ มาเจอกันค่ะ มื้อนี้อาจสิเป็นภาพมุมสูงแน่เนาะค่ะเนาะ ก็พอสิฮู้รายละเอียดอ่าต่างๆของรถแต่ละคันไปแล้วเนาะค่ะเนาะจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะว่า อ่า ก็มีทั้งหมดสี่คัน John Deere หกห้ากับเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ New Holland หกห้าแล้วก็ Kubota แปดห้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ John Deere ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะ ลงผานสามใบยี่สิบหกค่ะคันนี้ ภาพจากมุมสูงเลยค่ะมื้อนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี จากสุรินทร์เนาะค่ะเนาะอ่าที่เพิ่นติดตามรับชมมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรมาตลอดค่ะ นี่แหละค่ะคูโบต้ามาแล้วค่ะ บุกผานสามใบยี่สิบหกกันค่ะมื้อนี้ เฮ็ดงานมื้อที่เจ็ดแล้วค่ะ งานแปดร้อยไร่มื้อนี้มื้อที่เจ็ดค่ะ มื้อวานนี้คูโบต้าได้ปะค่ะยางหัวค่ะยางหน้าหัว เรื่องลูกปืนบ่ต้องห่วงค่ะ เรื่องลูกปืน เรื่องลูกปืนนี่ได้เปลี่ยนกันซุคันค่ะซื้อมาไว้เป็นตับเป็นตับค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิถ่ายอยู่หมดมื้อแหละค่ะบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะหยุดหยุดพิเศษค่ะหยุดพิเศษมื้อนี้ ครูบ้านนอกลงคลิปเนาะค่ะเนาะก็ ลงคลิปแบบว่า เอ่อมักจั่งซี้น่ะนะค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปลงช่อง YouTube ค่ะเฮ็ดช่องขึ้นมาก็เลยลงรถไถเลยค่ะเพราะว่าเจ้าของมีรถไถอยู่แล้วก็มักอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลงทุกคลิปทุกคลิปเลยค่ะมีแต่รถไถเลยค่ะเฮ็ดช่องเกี่ยวกับรถไถรถหกล้อเลยค่ะนี่แหละค่ะ ภาพมุมสูงค่ะ ผานสามใบยี่สิบหกค่ะ มื้อนี้มื้อหยุดวันหยุดราชการถ่ายให้เบิ่งเบิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะนำกลกันมาแล้วค่ะ พื้นที่หมดบริเวณเนี่ยค่ะที่รับงานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณแปดร้อยไร่ค่ะ มื้อนี้มื้อที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะติดตามให้กำลังใจกันต่อค่ะ กับทีมงานแก๊งรถไถค่ะ มาแล้วค่ะ John Deere ห้าศูนย์หกห้า อี ออกก่อนหมู่ค่ะ แล้วก็ New Holland TT สี่จุดหกห้า ค่ะ คันที่สอง แล้วก็ John Deere ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี คันที่สามค่ะ ส่วนคูโบต้าอยู่ไกลๆหมู่อยู่พู้นค่ะ เนี่ยค่ะนำกลกันมาเลยค่ะ มื้อนี้อ่าจะเป็นภาพมุมสูงเนาะค่ะเนาะ
ก็ไม่บอกว่า ใช่
เดี๋ยวถ่ายได้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรถออก
ไปจะไหนมันยึดครบอยู่ ตามไหน อะไรยังมาเสีย
ภาพจากมุมสูงค่ะบ่แม่นโดรนถ่ายเด้อค่ะ ขึ้นหกล้อถ่ายค่ะ มื้อนี้เอาหกล้อมาค่ะ จอห์นเดียร์ค่ะ จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์หกห้าค่ะ ค่ะ ต่อมากับคูโบต้าค่ะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ ลงผาน สามใบ ยี่สิบหก ค่ะสำหรับคูโบต้าค่ะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไถยากแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเทิงตอยูคาเทิงดินมันเหนียว ดินมันแบบไถยากไหมค่ะ เป็นดินมูลดินทามเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ
ไปเก็บซอยมันข้าวหนึ่งของเลย เก็บหมดละ
นี่ค่ะ JONE DEERE ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้ ดอนเคิมๆเลยค่ะ โอ้ อืมอืมอืม โอ้โหดเท่โหดเท่เปลี่ยนคนขับใหม่ละเด้อค่ะ JONE DEERE หกห้า อี ตัวนี้ ถ้าคนขับคนนี้มาแล้วโหดค่ะ โหดบูบูมันๆเลยค่ะ คลิปนี้บูมันคือเก่าเลยค่ะ นี่
ปาล์มโทรหาพี่เพชรให้หน่อย
ค่ะ
เอาเบ็ดมาให้ มีด้วย
อะไร
เบ็ดอันนี้อยู่บ้าน
เดี๋ยวแม่ล้าง
ต่อด้วย New Holland ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า Turbo Intercooler ค่ะ
โอ้ อยู่ไหนน่ะเดี๋ยวนี้นี่โทรมาเลย
อามีแม่กดเปิดเสียงหน่อย
เปิด
นี่แหละค่ะ เปรียบเทียบเอ่อพลังบุกผานสามค่ะ ใบยี่สิบหกมือที่เจ็ดค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะคูโบต้าก็มาแล้วค่ะ ภาพจากมุมสูงด้วยค่ะนี่ นี่แหละค่ะคูโบต้าค่ะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์มาแล้วค่ะ เมืองภาพจากมุมสูงค่ะ ทั้งรถหกล้อค่ะ ขึ้นหกล้อถ่ายให้เมืองด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะบ่มีโดรนถ่ายขึ้นหกล้อถ่ายให้ เอฟ ซี เมืองด้วยค่ะ นี่ค่ะ ได้ภาพจากมุมสูงคือกันเนาะค่ะเนาะ บุกผานสามใบยี่สิบหกค่ะ เดี๋ยวเมืองมุมสูงแล้วยิพาไปเมืองใกล้ๆข้างล่างค่ะ เนี่ยค่ะรถปิกอัพทีมงาน นี่ค่ะ ขึ้นห้องหกล้อของไร่ธนพรถ่ายมุมสูงให้เมืองค่ะ บ่ทันได้มีเงินซื้อโดรนกะถ่ายทั้งหกล้อนี่แหละเนาะค่ะเนาะมุมสูงให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้เมืองทุกๆคนค่ะ บ่ผิดหวังดอกค่ะที่ติดตามช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะบูบูมันๆรถไถเนาะค่ะเนาะสี่คันสามรุ่นสามค่ายมาดวลกันทุกมื้อให้เมืองทุกมื้อค่ะ บูมันทุกมื้อเลยค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เด้อค่ะเด้อกดติดตามช่องไร่ธนพรได้ค่ะ บ่ผิดหวังดอกค่ะสำหรับผู้มักรถเนาะค่ะเนาะติดตามได้ค่ะติดตามได้อยู่ช่องขวามือเด้อค่ะเด้อตัวหนังสือสีแดงๆเข้ามาติดตามค่ะติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อบูบูมันๆบ่ผิดหวังเลยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ไร่ธนพรบ่เคยผิดหวังเลยค่ะกับอ่า อ่าความบู๊ความมันของรถไถเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะ พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ล่ะค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะอยู่ติดกันเลยค่ะแปดร้อยไร่นี่ค่ะ เฮ็ดงานมื้อที่เจ็ดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เฮ็ดงานกันอยู่นี่กินอยู่นี่นอนอยู่นี่กันเลยค่ะ สำหรับคนขับรถไถเนาะค่ะเนาะ กินอยู่ข้างๆบริเวณนี้ก็มีน้ำมูลนำเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะพื้นที่เนาะค่ะเนาะ พื้นที่แปดร้อยไร่ก็มีน้ำมูลอ้อมจั่งซี้ล่ะค่ะ เอ่อก็พากันกินนอนอยู่นี่แหละค่ะอาบน้ำในคลองในมูลนี่แหละค่ะ
เก็บเนาะยังไป
กินปลามูลพร้อมค่ะ เอามอง เอามอง เอาข่ายมากางกินปลากันพร้อมค่ะ มีความสุขหลายค่ะกับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติชีวิตบ้านนอกบ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้แหละค่ะ มีความสุขค่ะ เฮ็ดงานไป มีความสุขกับ อ่า ธรรมชาติไปจั่งซี้แหละค่ะ หายากเด้ค่ะนี่ ซุมื้อนี้ทุกคนเฮามันก็อยู่แต่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ สังคมวุ่นวาย อยู่จั่งซี้ มีความสุขสบายดีค่ะ มาเบิ่งรถไถกันต่อค่ะ พู้นน่ะค่ะ หกห้ามาแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุด
กำขาไป
อ่า วันหยุดราชการของไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ รัฐบาลหยุดพิเศษให้ โอ้ย ดีใจหลายค่ะ ได้มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอาหมู่บูมันๆกันหมดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ หกห้ามาแล้วค่ะ หกห้าเปลี่ยนโซเฟอร์เด้อค่ะเด้อ เปลี่ยนโซเฟอร์ค่ะ คนใหม่มาขับค่ะมื้อนี้ เปลี่ยนกันค่ะ เปลี่ยนกัน สองคนขับ เปลี่ยนกันค่ะ เมื่อยก็เปลี่ยนกันขับค่ะ อันนี้โซเฟอร์ใหม่ค่ะ กำลังมามื้อที่เจ็ดมื้อแรกของเพิ่นเลยค่ะนี่คนนี้ เบิ่งเลยค่ะ บูมันสะใจอยู่แล้วค่ะ บุกผานสามค่ะ ใบยี่สิบหกของ JONE DEERE ห้าศูนย์หกห้า อีค่ะ ภาพจากมุมสูงจากรถไถเลยค่ะ เอ้ย จากรถหกล้อเลยค่ะนี่ ถ่ายให้เบิ่งนี่ค่ะ พูน พูน บอกแล้ว บอกแล้วว่าสิบู
ก็หลัง
นั่น นั่น ตัวบอกแล้วค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เบิ่งเห็นบ่ล้อเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่คันนี้เบิ่งส่วนเครื่องต่างกันเลย
อันไหนก็ อันไหนก็พี่
อ๋อ
อ่า
เฝ้าเฝ้า
เออ พุ่น ไปแล้วพุ่น เห็นบ่พุ่น
นี่ใส่เร็ว
พุ่น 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 บู บูค่ะ บูบู
ไม่ได้หรอกครับ
บูอยู่แล้วค่ะ
ต่อ ไป ไปนำกันเรื่อยๆได้งานของมันเอง
นี่แหละค่ะภาพจากมุมสูงหกล้อเลยค่ะ นี่ขึ้นหกล้อถ่ายให้เบิ่งค่ะ ลางมือก็ขึ้นต้นไม้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งได้ภาพมุมสูง ลางมือก็ขึ้นหกล้อถ่ายให้เบิ่งค่ะ จั่งได้ภาพมุมสูงคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่มีโดรนถ่ายคือเพิ่นคือช่องอื่นเพิ่นค่ะ อ่า ช่องไร่ธนพรใช้โทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวค่ะ อยากได้สูงก็ขึ้นสูงถ่ายให้เบิ่งค่ะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าลางเทื่อเพิ่นก็อยากเบิ่งไกลๆเบิ่งสูงๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีให้เบิ่งทุกคลิปเลยค่ะ คลิปใกล้ก็มีให้เบิ่ง คลิปมุมสูงก็มีให้เบิ่งค่ะ บ่ผิดหวังเลยค่ะที่ติดตามช่องไร่ธนพรค่ะ ติดตามได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ กำลังได้เข้ามา อ่า ชมในช่องไร่ธนพรก็กดติดตามได้เด้อค่ะเด้อ บ่ผิดหวังเลยค่ะ บูมันกันเลยค่ะ
กินข้าวก่อนเนาะ
อันไหนก็ค่ะ
กินข้าวก่อน
บอกว่ามันเดี๋ยว
ค่ะค่ะ กินข้าวก่อนค่ะ ค่อยยังมาเก็บ ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเก็บฟืนใส่หกล้อนี่แหละค่ะมื้อนี้ อ้าวมาเบิ่งกันต่อค่ะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนเนาะค่ะเนาะที่อยากเบิ่งใกล้ๆก็ ติดตามรับชมได้เด้อค่ะเด้อบางคลิปก็มันก็มีอยู่คลิปถ่ายไกลๆให้เบิ่งนะคะที่ผ่านมาก็มีค่ะแต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นอ่าภาพจากมุมสูงหลายกว่าค่ะเป็นคลิปไกลๆเบิ่งกว้างไกลกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไกลๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปไกลๆก็มีค่ะเปิดย้อนกลับไปเบิ่งเลยค่ะลงให้เบิ่งทุกมื้อค่ะจากมื้อที่แรกมาฮอดมื้อที่หกค่ะ ชัดๆไกลๆกันเลยค่ะแต่ว่าในคลิปนี้สิให้เบิ่งภาพจากมุมสูงกันเลยค่ะ
ปรับคือกันคือคันเดียว โอ้ก็นั่นแหละเขาเขาปรับ เขาปรับอยู่ระดับใด หาแล้วแต่พื้นที่แม่นบ่ คันใหญ่เขายังมาเรื่อยๆเนาะ เรียน เรียนเรียน
ค่ะขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะที่อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปของช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีความรู้เรื่องรถถนัดเรื่องรถก็ลงมาแนะนำในในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ อ่าสำหรับอ่า งานบุกผานสามใบยี่สิบหกมื้อนี้ก็มื้อที่เจ็ดแล้วค่ะ ก็ลองเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า อ่าแปดร้อยไร่นี่เทิงดันเทิงบุกผานสามนี่จักมื้อสิแล้วค่ะ นี่ค่ะคูโบต้าค่ะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ค่ะ บุกผานสามใบยี่สิบหกคือกันค่ะ อ่ามีคันเดียวเนาะค่ะเนาะ New Holland ค่ะที่เป็นผานสามใบยี่สิบสี่ค่ะ โอ้สองคันนั้นจอดให้หยังเนาะนั่นเนาะ
เออ
พูน
เดี๋ยวเขาได้สูงอย่างเดียว
ไกลๆพูนค่ะ จอดให้หยังเนาะนั่น
เลยนี่
New Holland กับ John Deere เจ็ดห้าจอดค่ะ
นี่เลย สี่หนึ่งสี่ เจ็ดแปดศูนย์
ติดตามรับชมกันได้ต่อ ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
ที่เมื่อวานไปเปลี่ยนเอาสามเจ็ดแปดศูนย์มา เอาตัวที่มันเข้าบ่ได้เหลือตัวหนึ่งเนี่ย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามต่อ
เปลี่ยนเป็นเก่า
ในคลิปหน้าค่ะ
เงี้ย เงี้ยแพงอยู่
อันนี้เด้อันนี้เราก็แมวไปซื้อมาให้แม่งสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ตัวเดตัวใหญ่นี่
สามเจ็ดแปดศูนย์
เออ